เอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันใน King Legacy นะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาเริ่มต้นผลยางแต่เลเวล1จนถึงเลเวล1000นะครับเพื่อที่จะทำผลยางเกียร์4 Snake Man นะฮะมาดูกันครับว่าในคลิปนี้จะเป็นยังไงถ้าใครพร้อมแล้วนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ครบ500ไลค์นะครับไอดีนี้ครับก็จะแจกเหมือนเดิมเลยถ้ากดกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับผมร้าน Bubble Shop ไก่ตันคุ้มๆเริ่มต้นแค่10 บาทมีบริการ gift game pass Blox Fruits หรือ The Strongest Battleground ด้วยแบบสะดวกสุดๆแค่พิมพ์ชื่อในเกมหรือถ้าหากว่าอยาก level up ไวๆหาไอเทม map Blox Fruits หรือ map Fisch แล้วก็มีบริการฟาร์มหลากหลายให้เลือกอีกเพียบปลอดภัยส่งของไวบริการครบจบในที่เดียวแวะไปดูก่อนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับเอาละครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันใน map King Legacy นะครับนานแล้วนะฮะไม่ได้กลับมาใน map นี้วันนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับเนื่องจากไม่มีอะไรทำพอดีเลยซึ่งผมนะครับก็จะมาทำเป็นในเรื่องของผลยางเกียร์4นะครับซึ่งการทำเกียร์4นะครับต้องทำตอนที่เลเวล1000 เท่านั้นนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะวันนี้ผมก็เลยจะมาเริ่มตั้งแต่เลเวล1จนเลเวล1000เลยนะครับมาดูว่าจะไหวหรือเปล่ามาอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยกินผลยางก่อนนะฮะกินเข้าไปแล้วก็ไอดีนี้ครับหลังจากที่ทำเสร็จนะฮะผมก็จะแจกด้วยเพราะงั้นช่วยกันกดไลค์สักคนละทีนะครับขอสัก500ไลค์แล้วกันผลยางโดนปรับใหม่ให้สามารถ M1 ได้นะครับ นี่ชกได้แบบนี้เลยโคตรเฟี้ยวนี่ขนาดเกียร์หนึ่งนะเนี่ย <laughs> เกียร์หนึ่งว่ะนี่ครับประมาณนี้โอ้ยอะไรอะ มาครับผมอันดับแรกเลยต้องใส่โค้ดก่อนนะครับลองใส่ดูผมไม่รู้ว่าโค้ดยังใส่ได้อยู่หรือเปล่านะครับอ๋อใส่ไม่ได้เดี๋ยวนะไอดีต้องอายุ30 วันเว้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเติมแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเริ่มฟาร์มเลยดีกว่านะครับอาจจะช้าหน่อยเนื่องจากไม่มีโค้ดคูณ2นั่นเองเดี๋ยวรวมมันก่อนแล้วนี่อะไรเนี่ยชิบหายละ แล้วมาบุกตอนนี้เนี่ยนะมาครับ มันเดินมาดิเดินมาเป็นแก๊งเลย repeat quest ก่อนแป๊บนึงถ้าผมโดนมันต่อยทีเดียวผมน่าจะตายนะครับไอ้พวกนี้เฮ้ยเกือบ นี่ไงเป็น quest ได้แล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคเฮ้ยมันแค้นอะไรวะเนี่ยออกไปดีขอเวล20ก่อนแป๊บเดียวผมจะค่อยๆ เฮ้ย โอเคตี Smoker ได้ยังเรียบร้อยครับตี Smoker ได้แล้วสบายขึ้นเยอะแม่งเอ้ย skill ต่อไปนะครับใช้100เรียบร้อยโอ้ drop ของผมชอบมากเลยระบบ repeat quest นะฮะเราสามารถรับ quest ต่อได้เลยไม่ต้องเดินไปรับเองคือดีมากต่อยมอนไปก่อน Smoker นี่ฮะ โอเคครับผมได้ skill ใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจัดการกับทาชิดีกว่านี่ครับทาชิมันชื่อ ตาชัยนะฮะเจอ cannon หน่อย นี่ครับ cannon นี่หมัดปืนใหญ่ยางยืดโอเค นี่นะเดี๋ยวผมเปิดเกียร์2นะฮะ ร่างแรกมีเกียร์2นะถ้ายังไม่ทำเกียร์4มาน่าจะมีเกียร์2อยู่นะครับแล้วก็บินได้น่าจะไม่ผิดหรือต้องเป็นเกียร์4ก่อนวะผมลืมนะครับช่างมัน ผมยังไม่อัพเลือดดีกว่านะฮะขอเอา skill ให้ครบก่อน มานี่ดีโอเคเวล50ละผมขอสัก60แล้วกันนะครับยังไม่ drop ของเลย นี่นะอ้าว drop แล้วเอาขาดเวลเดียวครับจะเปลี่ยนเกาะกันจริงๆน่าเปลี่ยนได้ตั้งแต่50แล้วนะครับแต่ว่า ผมขี้เกียจของมันยังไม่ drop ด้วยนะครับเลยไม่อยากเปลี่ยน drop 2รอบด้วยเอามาละเกาะใหม่ โอ้ยผมกระโดดได้2รอบอ่ะการกระโดดนะครับมันจะเพิ่มตามที่ sky jump นะครับมันจะเพิ่มคือทุกๆเลเวล50ป่ะถ้าจะไม่ผิดเดี๋ยวรวมมอนก่อนไอตัวเนี่ยมันตีเราเมื่อกี้วะเดินมา นี่ ทืบ ทืบเดินมามอนเดินมา แต่ skill มันทำให้มอนกระเด็นนะครับก็เลยเล่นยากนิดนึงนะ ผลยางได้ skill ใหม่แล้วมั้งเนี่ยเรียบร้อยครับได้ skill ใหม่เป็น skill E ฮะรอบนี้ อ๋อบิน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 นี่ครับเป็น skill บินนั่นเองนะฮะแล้วก็ทำ damage ด้วยนะขาดอีก1เลเวลเราจะตีบอสได้ นี่ไปตีบอสดีกว่า ตุ้ม ตุ้มเอวไม่โดนแป๊บนึงโอ้ทำไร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 เกือบได้ skill ใหม่แล้วฮะ รอบนี้จะเป็น skill ในการต่อยรัวๆหรือเปล่า skill C นี่ไงผมสแปมได้เนี่ยไม่ต้องเดินมาไม่ต้องเดิน100แล้วครับเปลี่ยนเกาะได้แล้วลอง track quest ดูนะอันไหนคือ track quest แป๊บนึงหา track quest ไม่เจออ๋อนี่ไงแม่งโคตรน้อยอ่ะนี่ครับเปลี่ยนเกาะได้แล้วนะฮะเกือบได้ skill ใหม่แล้วอ่ะผมขอหน่อยแล้วกันเฮ้ยอย่า อย่าบอกนะเกิด อ๋อเกิดที่นี่เอามีคนมาจะโดนตอกปะเนี่ยใจเย็นนายอย่ามาทางนี้นะแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ไงเอ้าเดี๋ยวเอารับ quest ผิดเฮ้ยปลดเลิฟโบไอแฮนค็อกโอเคครับผมได้ skill ใหม่ละลองต่อยดินี่ครับเป็นการต่อยรัวโอ้โหอย่างเท่อะ oh my god เท่จัด ไปครับเปลี่ยนเกาะดีกว่านะฮะไปเกาะนี้เลยด้านหน้าเลยนะครับบินได้ด้วยอันนี้เป็น flash step คือไม่ได้ใช้ 50,000 นะครับแล้วก็การทำเกียร์4ต้องใช้1ล้านเบลีด้วยนะถ้าเกิดว่าผมเก็บไม่ครบนะครับเดี๋ยวผมจะไปลงดันเอาเดี๋ยวให้คนมาแบกดันนะฮะ นี่ไงรวมมันก่อนเดี๋ยวลองต่อยดูนะครับมันจะแรงปะ ต่อยเลยเข้าไปดอกละ13แป๊บนึงนะผมเอาตัวหลักเข้ามาเพื่อที่จะ no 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 อะไรวะ <laughs> ทำอะไรของมันวะเมื่อกี้ถึงไหนวะเมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะเอาตัวหลักเข้ามาเพื่อที่จะ give อันนี้นะฮะคูณ2 EXP นะ โอเคได้อยู่120แล้วครับตีบอสดีกว่าพอได้จะง่ายขึ้นนะครับเนื่องจากมันตัวเดียวอะ แม่งต่อยแทบไม่เข้าเลยดีกว่า อะเอ้ยทำไรอะ นี่นะโอเคครับได้มาละ EXP คูณ2นะครับได้มาทั้งหมด30นาทีนะมากดใช้เลยผมจะรีบฟาร์มนะฮะให้มันเสร็จไวๆนะตรงเวล 1,000 เลยอะตอนนี้ได้แค่100กว่าๆอยู่เลยดูมันเข้าไปอุ้ยแรงอยู่ถือว่าใช้ได้เอ๊ะ เกือบ โอ้อีกรอบหนึ่ง อุ้ย โอเคโอเคโอเคเปลี่ยน quest ก่อนเราเปลี่ยน quest มารับตัวมือขวานอะมอร์แกนมอร์แกนตัวมอร์แกน มาดิ มาดิมาดิ มันจะเก่งเท่าไอตัวเมื่อกี้ป่าวะเก่งแหละนะครับผมจำได้ skill แม่งปาโคตรไกลอ่ะเหมือนโยรุเลยอะเสียงอะไรวะเอ้ยได้ขวานมานี่นะเฮ้ย drop ขวานเองแล้ววะก่อนนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าต้องเวลเท่าไหร่เว้ยเดี๋ยว track ดูดิโอไปได้แล้วนี่หว่าไหนๆก็ไหนละขอสัก200แล้วกันนะฮะ200 200ยังมันจะ200แล้วโอเคเปลี่ยนเกาะดีกว่านี่ไงเป็นคาราเต้ฟิชแมนตัวใหญ่ ขอซัดหน้าแกหน่อยดิ จะต้มจะผัดหรือจะซัดหน้าแกดี วะ เฮ้ยแม่งยุ่งเรื่องชาวบ้าน โอ้ยเวลขึ้นเยอะมากอะแม่ง EXP คูณ2ของเขาดีจริงนะฮะ ตุ้มเช็คก่อนนะครับไอ้นี่เวลเท่าไหร่230หรอ เฮ้ยเปลี่ยนได้ยังเปลี่ยนได้แล้วไปครับตีอาลองดีกว่า skill มันไม่น่าโหดมากนะครับ หรือเปล่าวะกลัววะนี่นะทำไรเฮ้ย โอเคมันโหดแม่ง warp มาเลยอะ teleport ได้อะแต่ว่า drop ของมาฮะถือว่าโอเค โอเคครับเลเวล300แล้วนะครับไปเราเปลี่ยนเกาะกันจริงๆได้เปลี่ยนได้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ผมไม่อยากไปตีกับมอนนั่นแหละนะครับอย่างที่บอกโอเคเรามาที่เกาะนี้นะฮะวาราติเอมีคนฟาร์มอยู่ด้วยโอ้โห Dark Lake 300พอดีครับเฮ้ยมีใคร <laughs> มันตีลังกาอยู่ตรงนี้วะ แม่งเอ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ <laughs> อ้าวสกายเปียแม่งกำลังตีกับบอสแม่งหมั่นไส้วะ ผมขอเช็คเขาหน่อยได้ปะเขาฝนไอซ์อ่ะน้ำแข็งอ่ะโอ้โห โอ้เขาตีด้วยคนได้เปล่า เช็คระยะเช็คระยะอย่าเข้ามาครับเช็คระยะครับ เช็คระยะนี่ครับผม skill ใหม่มาแล้วกดใช้เลยอ้าวเฮ้ย force ไม่พอ ผมลืมไปต้องเก็บ force ด้วย gear second ตัวสีชมพูนี่ไงมองไม่ทันละดี skill แรกอุ้ย Red Hawk นี่ไงอุ้ยแม่งเท่อะ skill ต่อไปครับผมปืนใหญ่ความเร็วสูง <laughs> มองไม่ทันจริงด้วยเอ้ยจริงเปลี่ยน quest ได้แล้วต่อไป Jet Bullet นะฮะ เอาเฮ้ย นายไม่ต้องมองไม่ต้องมองเยอะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย เท่เปล่าเท่เปล่ามีเปล่า นี่เท่เปล่านายเท่เปล่า เปี้ยงปังเอาดอก golden spear มาด้วยผมต่อยอยู่ครับผมต่อยอยู่ครับเล่นเลยเล่นมันเลยเล่นมันเลยสวยอัพเลือดดีกว่า healthy อะไรอะผล gravity เหรอนี่ถ้าเปิด PVP อยู่นะผมสอยมันล่วงไปแล้วแล้วไม่ตัวเหมือนกันเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ยพี่ชายมาจากแอฟริกาพี่ครับพี่ครับยุงที่แอฟริกามันบินหรือมันเดิน drop golden spear มาอีกละผมไปแล้วเปลี่ยนก่อนแล้วพี่ผลพระในเกมนี้มีคนเล่นด้วยเหรอวะโอ้รับ quest 450แล้วผมรีบมาไงขาย25เวลเลยอ่ะโอ้โหต้องมาสู้กับมอนเป็นเพื่อนพี่แกเลยนะครับอะไรเนี่ยพี่ชายโดนมอนตอก นี่ตูม นี่นะ เป็นการฟาร์มที่ลำบากมากครับ อุ้ยเกือบตายโอ้โหแม่งตายจริงๆด้วยรับ quest บอยก่อนนะครับมาเฮ้ย ชอปเปอร์มันมาอะไรไกลจังวะ โอ้ยผมเก็บเกตเก็บไม่ได้ โอเคเปิดล่างเปิดล่าง นี่นะ นี่นะใช้ EXP คูณ2เพิ่ม เอาเลยไอ้ เอาไอ้ไม่ทันก่อนนี้สัก600ได้ป่าวะ ใจเย็นไอ้ โอเคเปลี่ยน quest ตีเรนเดียนะฮะเอ้ยเดี๋ยวไปหาแน่นอนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมาดิ มันหลายรอบแล้วฮะ มาดิเรียบร้อย drop ของแต่งให้หน่อยเหอะ อุ้ยได้ของแต่งบวก damage จากหมัด งัดหน้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเริ่มตีผมไม่ตายดิ <laughs> เอาเลยพี่ผมไปละผมน่าจะตีบอสที่เกาะนี้ได้แล้วเพราะงั้นผมเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาเกินไปโอ้บอสมันเปลี่ยนมาอยู่ข้างบนหมดแล้วข้างล่างก็จะมีมอนด้วยนะครับอันนี้ละกันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรเกิดแขกไม่รับเชิญเกิด แล้วผมไม่ชอบขี้หน้ามันซะด้วย เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญแบบของจริงนะฮะชึบ มันจะมีคนมา นี่ไงผมตีมันเข้าไปเนี่ยเอ้ยตีเข้าอยู่ มางัดกันหน่อยดิ มางัดกันสักหน่อยดิ เผื่อ drop ของนะฮะดาบอวารอนนะฮะอยากได้นี่ไงเรียบร้อยตาย drop เปล่า ดูถ้าจะไม่ drop ฮะ drop แค่เงิน โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราตีบอมแมนนะฮะ ตัวนี้น่าจะโหดอยู่นะ นี่ไงอัดเข้าไปอัดเข้าไปชึบ ชึบติดไฟตายเปล่าไม่ตายโอเคแถมให้ มาครับผมเลเวล726นะฮะตีบอสตัวใหญ่ที่สุดของเกาะนี้นั่นเองต่อยเลย King Legacy ถือว่าเป็นเกมที่ฟาร์มไวมากเลยนะครับแป๊บๆเปลี่ยนเกาะละ ถ้ามีคูณ2นะเนี่ยแบบผมอะสบายมากผมจะฟาร์มตรงเกาะนี้จนกว่า EXP คูณ2จะหมดเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะนานนะครับ ขาดตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกาะกัน เกาะต่อไปก็ท้องฟ้านะครับแป๊บเดียว ตอนแรกกะว่าจะฟาร์มให้ EXP หมดเลยนะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนดีกว่าอัพอันนี้ก่อนอุ้ยเกาะเปลี่ยนใหม่ว่ะฟาร์มก่อนนี้เสร็จก็จบเลยนะผมว่ามีอะไรบางอย่างเกิดอ้าวไหนๆก็มาแล้วขอหน่อยดิ มาแล้วขอหน่อยดิ นี่ไงขอได้ดาบเถอะไม่ใช่หอกนะดูเหมือนจะเป็นเงินนะฮะ โอเคครับตอนนี้ก็เกือบ900เลเวลแล้วนะฮะผมฟาร์มตรงนี้นะผมลืมว่ามันมี quest ตรงนี้กับตรงนี้นะฮะ2ที่ซึ่งตรงนี้นะครับเลเวล850ก็สามารถรับ quest บอลแมนได้แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะเลเวล950นั่งฟาร์มอย่างนานนะเพิ่งรู้บอลแมนไอตัวนี้เปล่าวะในตัวนี้แหละโอเคมา นี่นะ นี่นะอัดเข้าไป950น่าจะเป็นบอสเอเนลนะครับ โอเคนี่เอเนลตัวนี้เลยคือเราเป็นยางอ่ะสายฟ้าตีเข้าปะผมไม่รู้นะฮะ แล้วก็เงินนะฮะครบ1ล้านแล้วด้วยนะครับตอนนี้1,150,000นะครับ นี่อีก3เลเวลนะครับ ใกล้ละ จะได้ตีบอสตัวนั้นนะฮะซึ่งบอสตัวนั้นนะครับเอเนลเนี่ยจะ drop ของด้วยเป็นกระบองสายฟ้านะครับมาดินี่ไงอุ้ยต่อยแรงอยู่นะเจ็บนะเนี่ยผมบอกเลยแต่ผมอยากรู้ว่ามันจะตีผมเข้าไหมนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆน้องบ่าว มันตีผมไม่เข้าหรอหรือมันเข้าแต่ว่าเลเวลผมมันขึ้นพอดีเรื่อยก็เลยเพิ่มวะเดี๋ยวลองนะฮะ โชว์โอ้ไม่ใช่อันนี้ดี ชิบหายมันตีเข้าครับมันตีเข้า เอ้ยทำไร 2เวลครับเป็นมอนตัวสุดท้ายแล้วฮะมา จะได้ไปจากที่นี่สักทีถือว่าไม่นานนะครับ ตั้งแต่1ถึงเลเวล 1000 เนี่ยไม่นานนะครับถือว่าไวมากเลยแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องไปที่เกาะมารินฟอร์ดก่อนนี่หว่าต้องไปรับ quest ก่อนนะครับที่เกาะมารินฟอร์ดเป็นเกาะที่ไกลมากนะฮะไหนอะรับ quest ตรงไหนอะหรือมันต้องรับแล้ววะหลงแผ่นหรือเปล่าเนี่ยสวัสดีครับพี่ Beautiful Girl นี่ไงยังรับได้อยู่นะครับตรงไอตัวนี้รับมาโอเคครับเรากลับไปที่เกาะท้องฟ้าเหมือนเดิมผมน่าจะ save ไว้ให้มันจบๆไปเว้ยเผอิญแวะมาแถวนี้นะครับแล้วมันเกิดพอดีผมขอหน่อยดิ drop มาเหอะทีเดียวครับมา ได้เงินฮะโคตรเกลือเลยผมบอกเลย3กล่องแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้เลยนะครับต้องมาที่เกาะท้องฟ้านะฮะแล้วก็มาคุยกับ Angry Bird ตรงนี้คุยไปเลยมันรับได้ตั้งแต่เลเวล200หรอผมไม่เข้าใจว่าอาจจะ 1,000 หรืออาจจะ200นะครับแต่มาที่นี่ฮะแล้วก็ลงไปเลยผมลองดูได้ปะ เนี่ยได้แล้วเดี๋ยวลองแปลงร่างดู นี่ไงได้แล้วเราสามารถ M1 ได้นะครับแบบนี้ โคตรเท่ไปไหนดีวะบินก่อนแล้วกัน ทำไมบินอย่างเงี้ยปรับบินใหม่เหรอโอเคครับเรามาที่เกาะนี้ฮะอยู่ดีผมมาเกิดอยู่ที่เกาะหิมะแล้วก็ไอ้พวกนี้เกิดพอดี เดี๋ยวลองมาทดสอบกันนะครับว่ามันจะเก่งแค่ไหนผลยางเปิดเลย ชืบอุ้ยแป๊บนึงลืมเล็งโอ้โหแม่งมันเก่งจริง อุ้ยใจเย็น skill ไปเลยมังกร เรียบร้อยไหนดูดิของดีเปล่า แม่งเอ้ย drop เงินเดี๋ยวลอง skill ใหม่ดิถ้าผมจะไม่ผิดเว้ยตอนแรกมันจะแบบเหมือนตอนที่เราใช้เกียร์1เกียร์2เลยนะครับหรือผมจำผิดวะแต่ช่างมันนะฮะเราสามารถ M1 ได้แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าต้องเลือกเป้าหมายดีๆด้วยอย่างเช่นอย่างนี้เห็นป่ะมันจะตามเมาส์นะครับ โอ้โหแรงจริงแล้วก็ skill Z นะครับอันนี้ก็จะตามเป้าหมายเหมือนกันเราเล็งตรงไหนมันก็จะไปตรงนั้นนะฮะ ถือว่าดีถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับเราเล็งไม่ได้นะต่อไปครับ skill X นี่ครับผม ลองใช้กับมอนดู นี่ เท่มากต่อไปครับ skill C กดค้างนะฮะ จะเป็นการต่อยรัวๆแบบนี้เลย ประมาณนี้โอเคเข้ามามันเกิดอีกรอบนึงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาจัดการมันอีกรอบดีกว่าหวังว่ารอบนี้มันจะ drop นะเว้ยแต่ก่อนอื่นเราต้องหลบมันดีๆนะครับขอไปแอบเปิด gate ก่อน แม่ง <laughs> ตามมาแล้วแป๊บนึง ผมต้องหลบนะฮะไอ้พวกนี้มันเตะได้ต้องระวังนี่ไง โอเคโอ้เกือบตาย นิดเดียวครับนิดเดียวทีเดียว ไหนด้วยดิได้เปล่า อ้าวได้โอ้โหแต่ว่าเป็นหอกนะครับไม่ได้เป็นแบบดาบอะผมอยากได้ดาบไว้จริงๆแต่ถ้าเป็นดาบมันจะเป็นระดับ mythic ว่าถ้าจะไม่ผิดโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไอดีนี้ครับแจกเหมือนเดิมฮะอย่างที่บอกเลยฝากกดไลค์ครบ500ไลค์นะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม นี่ครับโคตรเท่เลย